ช่อง The Premier News เปิดหัวพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่แดนลุงแซมด้วยดราม่าเบาๆ เมื่อทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันโดนบอร์นมัธยำใหญ่ สามศูนย์ แบบไม่มีแม้แต่จังหวะได้เฮกันสักแอะ ค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม กลายเป็นฝันร้ายเบาๆ สำหรับลูกทีมฌอน ไดซ์ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาโชว์ฟอร์ม แต่ดันโดนสอนบอลซะเละเทะตั้งแต่เกมแรก ครึ่งแรกดูเหมือนเกมจะยังพอสูสี ฮาเมดตราโอเร่จากฝั่งเดอะเชอรี่ยิงไกลเกือบ สามสิบ หลา แต่จอร์แดนพิกฟอร์ดยังเหนียวหนึบปัดได้แบบไม่มีเหวอ ขณะที่เอเวอร์ตันก็เกือบได้เฮจากการปั่นโค้งๆของกาลอสอัลการาส แต่ดันติดเซฟซะก่อน พอหมดครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ แฟนๆทอฟฟี่อาจยังฝันหวานอยู่บ้าง แต่แล้วฝันก็พังทลายอย่างรวดเร็ว เมื่อฟิลิปบิลลิงยิงเช็ดตะข่ายตุงเป็น หนึ่งศูนย์ ในนาที ห้าสิบห้า ก่อนที่นาที ห้าสิบเก้า ดังโก้วัตตาราจะซัดเพิ่มจากจังหวะที่เนธานแพทเทอร์สันพลาด ดันเตกลั่นปล่อยให้คู่แข่งฉกยิงหน้าตาเฉยเป็น สองศูนย์ ยังยังไม่จบ นาที หกสิบเก้า เจคโอไบรอัน คืนหลังสั้นจนโดนดาเนียลอาบูอัตเจ ฉกไปยิงสวนตัวพิกฟอร์ดเข้าไปแบบไม่เกรงใจ จบเกม บอร์นมัธไล่ต้อนเอเวอร์ตัน สามศูนย์ แบบไม่ไว้หน้า พร้อมคว้า สาม แต้มประเดิมทัวร์อเมริกาอย่างโหด เอาละครับ ใครเชียร์ทอฟฟี่อย่าเพิ่งนอย บอลยังมีอีกหลายแมตช์ทัวร์นี้แค่เริ่มต้นเท่านั้น ส่วนใครที่เป็นแฟนบอร์นมัธบอกเลยว่าทีมเราน่าจับตานะเว้ย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่าเอเวอร์ตันพลาดตรงไหน หรือบอร์นมัธโหดจริง กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เดอะพรีเมียร์นิวส์ ไว้ด้วยนะครับ ท่านใดกดติดตามขอให้หล่อ ให้สวย เฮงเฮงปังปังกันทุกคนเลยครับผม